ทำไงไม่ต้องปวดหัว ถามจริง
คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางดำเนินคดีโดยการทำงานร่วมกันของที่ผิดกฎหมาย ในอดีตนั้นเปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้ทำหน้าที่ถอดถอน พวกผมอภิปรายกันสามวันสามคืน มีพยานหลักฐานแน่นหนา ว่านักการเมืองฝ่าย ระบอบทักษิณเป็นผู้กระทำความผิด แต่เมื่อส่งเรื่องเข้าไปยังสมาชิกวุฒิสภาเพื่อทำหน้าที่ถอดถอน เราก็ไม่เคยสามารถถอดถอนนักการเมืองเหล่านั้นได้ เรียกว่าสภาทาส ความผิดจะแจ้ง เอาว่าถ้าเลือกตั้งแบบระบบเก่า ไม่สามารถท่านอดีตสสวิรัต กยาสิริครับ ท่านอดีตสสชัยวุฒิผ่องแผ้วครับ อดีตสสกาลินเต็งรกินา และที่สำคัญขาดไม่ได้เป็นผู้ประสานงานยอดเยี่ยมกำนันเกตชาติเกษาจากจังหวัดสตูลครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย รายการวันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง แต่เป็นการเป็นห่วงเป็นใยของหลวงลุงแต่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งว่าขณะนี้เรามีพระสงฆ์ซึ่งเดินทางมาจากวัดสวนโมกหรือวัดทานน้ำไหลเดี๋ยวจะขึ้นไปพบปะกับท่านทั้งหลาย การเดินทางมาวันนี้ มาด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา และมาด้วยความห่วงใยจริงๆท่านที่ชมทีวีอยู่ไม่ใช่เป็นรายการทางการเมืองแน่นอน
แล้วพุทธศาสนิกชนที่นี่ นิมนต์มาร่วมงานผ้าป่า ก็เลยถูกใจ ต้องบอกกับโยมทั้งหลายว่า ทุกวันเลย ถ้าวันไหนไม่ไปงานที่ ญาติโยมนิมนต์ก็ไปศาล ไปขึ้นศาล มีเท่านั้นนะ ตอนบวชใหม่ๆบางคน ไปเยี่ยมอาตมา ให้อาตมาพูดเรื่อง วัดสวนโมกเรื่องท่านอาจารย์พุทธทาส เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ฟัง ทำบุญให้เต็มที่สักที เป็นเหลือเกิน ไม่ว่าพวกเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม วันนี้ ต้องเอาธรรมะของพระศาสดาแต่ละศาสนา มาเป็นที่พึ่ง มาเป็นสรณะ เพราะว่าบ้านเมืองมันอยู่ในภาวะหัวเลี้ยวหัวต่อ ล่อแหลม เราจำเป็นที่จะต้องมี จิตใจที่หนักแน่น มีสมาธิ